ไหน
สวัสดีครับ เช้าวันใหม่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่สวัสดีปีใหม่อีกวันหนึ่ง
เออ ปีใหม่
วันนี้เรามาชมบรรยากาศในโรงแรม
แล้วท่านลลินไปไหนเนี่ย
ลืมถ่ายรูปอยู่
ในทอนบีชรีสอร์ทที่เราอยู่เมื่อคืนนี้ อันนี้คือบรรยากาศริมสระว่ายน้ำที่สองนะสระแรกยังไม่ได้ถ่าย ไงครับคุณผู้หญิง โตไหม
สวยมาก โอมาก ประทับใจมากเลย
เออดู ประทับใจจนต้องเราต้องอยู่อีกคืนหนึ่ง อันนี้ผู้จัดการครับผู้จัดการส่วนตัวผม ผู้ผู้จัดการส่วนตัวผมนี่คนนี้ครับพาผมมาเที่ยว
โอ้
เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงพี่โหที่นี่ก็
อยู่ในโรงแรมนี้ทั้งวันยังได้เลย
ฮะโห
เดี๋ยวดูบรรยากาศ
อยู่อีกวันหนึ่งเลยเนี่ย
ดูบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวผู้จัดการส่วนตัวตามหาก่อน
เขาคนแรกเขาจะตัว
มาเช็ดตัวถ้าตอนนี้มาสิบโมงตรงนี้เขาจะเอากลับเนอะ
ทักทายหน่อยสวัสดีปีใหม่กัน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ผมรู้ว่าถ่ายรูปสวยเธอ ที่เป็นในนั่นน่ะ มีที่พายเรือคายักอยู่ ดูไปรอบๆ กว้างมากอันนี้คือส่วน โซนสระว่ายน้ำที่สองนะที่ปั่นจักรยานออกไปนู่นถนน เห็นไหม กว้างค่อนข้างกว้างเลย นี่เรายังไม่พูดถึงสระแรกนะที่มีช้างพ่นน้ำ ตรงนี้เป็นฟิตเนสที่ผู้จัดการแมนอยู่ ผู้จัดการส่วนตัวผมกำลังเข้าไปฟิตเนส ไปดูฟิตเนสอ่ะเจ๊เจ๊นั่งนั้นก่อน นั่งก่อนเดี๋ยวเข้าไปดูฟิตเนสหรือจะเข้าไปด้วยกันเพราะโทรศัพท์แมนวางอยู่นั่น เฮ้ย ยังไม่มีใครมาเล่นหรือว่ายังไม่เปิดอ่ะ แมน มันไม่มีใครมาเล่นหรือยังไม่เปิด
ไม่ทำเนี่ย
นี่ครับบรรยากาศฟิตเนส นี่ผู้จัดการแมนพามาบุกเบิกอยู่
ฟิตเนสฟิตเนสฟิตเนส
เห็นอุปกรณ์เหนื่อยแล้วมันเหนื่อยใจก่อนเลย
เห็นอุปกรณ์แล้วซูชิโม่ทำได้
แต่ก็ครบอยู่นะ
ครบเลย
มีเบลมีอะไร
ครบอ่ะโอ้ย ซูชิโม่ตัดได้ทำอะไรกู
หมุนเนี่ยหมุนหมุน ขึ้นไปแล้วหมุน
เอาอย่างนี้เหรอ อืมทดสอบความแข็งแรงของหัว
มันก็ครบแหละแต่ว่าเราต้องเล่นเป็นงี้เดี๋ยวเจ็บ อย่างน้อยก็ได้เดินอะ
ใช่
walk เอ้าไม่ ไม่จองตรงนั้นเหรอนั่งในนั้น
แล้วก็โอ้โหพี่หนึ่งสถานที่เอง
เอาไม่ต้องจองกับคน
เขาจะตัวเขาจะเขาเขาจะตัวตรงนี้เข้ามาสิบโมง
เราต้องไปเอาตรงนู้นไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดินมาเอง แต่
โอเค
แต่เราเล่นได้เนี่ยตอนนี้มัน
เดี๋ยวเราค่อยถ่ายบรรยากาศอีกที